สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ทั้งที่รับชมอยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศทุกๆท่านเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมนะครับ เช้านี้ลุงปั่นพา เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยครับนี่ เข้ามา ดื่มกาแฟตอนเช้าในแปลงเกษตร ผสมผสานพื้นที่เล็กๆนะครับ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆครับ ทุกๆท่านครับ หลังจาก เมื่อวานตอนเย็นนะครับตอนช่วงห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเลยเมื่อวานนี้นะครับ ฝนตก ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นจนถึงตอนกลางคืนนะครับเช้านี้ลุงปั่นก็พาเข้ามา ดูความสดชื่นสวยงามของ แปลงผักพื้นที่น้อยนะครับเกษตรผสมผสานพื้นที่เล็กๆของลุงปั่นนี่แหละครับ ยังไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตก ชุกนะครับ เพราะถ้าปลูกไปแล้ว พืชผักเรามัน โดนฝนกระแทกมันไม่ค่อยงอกนะ เพราะลุงไม่ได้มีเขาเรียกว่าสแลน มุงอะไรประมาณนี้นะครับลุงปลูกแบบโล่งๆเลย บาง พืชผักบางต้นเหมือนไม่ว่าจะเป็นต้นมะเขือต้นพริกหรือว่าแปลงผักอะไรนะ บางต้นมันก็ตายโดนเจ้าสุนัขประจำบ้านของลุงนะครับ เขามาไล่วิ่งเล่นบ้างไล่จับหนูจับนกบ้างเนี่ยเหยียบตายไปหลายต้นก็มีครับ มันลุงไม่ได้ทำเขาเรียกว่ากันพื้นที่ไม่ให้ พวกเจ้าสุนัขเข้ามานะ ลุงปล่อยโล่งๆเลยก็แล้วแต่ว่าตัวอะไรจะเข้ามาก็เข้ามาอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาลุงจะเข้ามาในสวนก็จะได้เข้าง่ายๆนะครับ แล้วพื้นที่มันเล็กนะครับ มัน ทำกีดกันพื้นที่จำกัดการเข้าไม่ได้นะครับ ก็เลยอันนี้ตายแล้วก็ปลูกใหม่ครับง่ายๆนะครับ เช้านี้ทุกคนนะครับลุงปั่นพามา เดินชมสวนนะครับยังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกินกาแฟตอนเช้ากับลุงปั่นครับเราจะได้เดินชมสวนชมต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็พาชมสวน ดูสบายๆฟังเสียงนกบ้าง ฟังเสียงอะไรบ้างประมาณนี้ครับนกร้องอะไรประมาณนี้ครับ คลิปลุงปั่นดูสบายๆเพลินๆดูแล้วไม่ต้องเครียดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแปลงผักต้นไม้ใบหญ้าวัดวาอารามประมาณนี้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ดูแล้วให้มันเพลิดเพลินดูแล้วให้จิตใจมันสบายผ่อนคลายนะครับ ดูคลิปลุงปั่นไม่ต้องเครียดอะไรนะครับ ลุงปั่นขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับและท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปลุงปั่นนะครับ ทั้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับคลิปลุงปั่นดูเพลินๆสบายๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายดูแล้วให้มีความสุขกันทุกคนแค่นี้ลุงก็มี ความสุขแล้วครับแล้วก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำคลิป ให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเมื่อเพื่อนๆและผู้ชมได้รับชมแล้วชมแล้ว มีความสบายใจมีความสุขกับคลิปลุงปั่นลุงปั่นก็ดีใจแล้วครับ ขอบคุณนะครับ กินกาแฟครับเสร็จแล้วเราจะได้ไปเดินดูแปลงผักกันต่อครับว่า ห่างหายไปหลายวันเลยนะครับหลายคลิปเลยลงไม่ค่อยได้ลงนะครับเนื่องจากฝนมันตกชุกก็เลยไม่ค่อยเข้าลงเอ่อเข้ามาทำคลิปได้นะครับฝนมันตก ลงมาทำคลิปไม่ได้ก็เลยห่างหายคลิป การทำสวนผักไปหลายคลิปเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวลุงพาไปเดินไล่ชมมา ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับรับชมแล้วท่านใดยังไม่ได้กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมฝากกดติดตามช่องให้ลุงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิปดูเพลินๆสบายๆ ให้ทุกคนได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราก่อนที่เราจะไป ดูแปลงผักนะครับเดี๋ยวลุงเอาอาหาร ปลาให้ปลากินก่อนนะครับ เพราะว่าตอนเช้านี้ลุงยังไม่ได้เอาอาหารให้เขากินเลยนะครับ ทุกเช้าก็จะเอาอาหารลงมาโรยให้เขากินนะครับ อันนี้ก็จะมีปลานิลปลาสลิดปลาหมอปลากระเดิดนะครับ ลุงเลี้ยงรวมรวมกันไว้เลยนะครับนี่ เยอะแยะเลยนะครับ เขาก็ออกลูกมา เพิ่มเติมหลายอยู่นะครับ ปลาในบ่อนี้ เลี้ยงเอาไว้ ชมเล่นให้มันสบายใจสบายใจซะมากกว่านะครับน้ำมันค่อนข้างที่จะแห้งตัวโตๆก็มีนะครับตัวที่แม่ก็โตๆก็มีนะครับ ตัวเล็กก็มีตัวโตก็มีนะครับรุ่นลูก รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็มีเยอะแยะเลยครับ นี่นะครับแล้วก็ความสุขที่เราพอที่จะหาหาให้ตัวเองได้เราชอบอะไรเราก็พยายามรังสรรค์ สร้างสิ่งนั้นขึ้นมา เพื่อที่จะเราจะได้มานั่งชมเพื่อผ่อนคลายคลายเครียดอะไรประมาณนี้นะครับ ในพื้นที่บริเวณบ้านของเราทำพื้นที่เล็กๆเอาไว้ชมไว้ดูเล่นครับ ประมาณนี้แหละครับ เพราะบางครั้งเราอาจจะไม่มีเวลา ได้เดินทางไป ผ่อนคลายคลายเครียดหานอกสถานที่ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดบริเวณบ้านของเรามันพอมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเราก็เราชอบอะไรแล้วก็พยายามรังสรรค์พื้นที่จำลองมาให้เล็กๆเอาไว้นั่งรับชมเพื่อผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะครับ ครับพื้นที่ภายในบ้านลุงปั่นก็จะประมาณนี้นะครับบ่อปลาเล็กๆของลุงปั่นก็มีปลาก็ได้นั่งชมดูปลาเขาแบกว่ายบ้าง นะครับ แล้วก็หาอาหารมาไว้ให้เขากินไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ว่าเป็น อาหารเม็ดที่เขามีขายตามท้องตลาด ก็ให้สลับกับขนมปังบ้าง แล้วก็พวกแหนแดงบ้างพวกผักบุ้งบ้างนะครับลุงปั่นก็จะ พยายามสลับสับเปลี่ยนเอาให้เขารับประทานนะครับ เพราะปลาในบ่อก็ของปลานี้ก็จะมีทั้งเป็นปลากินเนื้อ ปลากินพืชสลับ ปนรวมกันอยู่ปนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมต้นไม้อย่างอื่นต่อเลยครับ ตัวโตๆก็มีนะครับตัวเล็กๆก็มีลูกเขาก็มีนะครับ เราไปรับชมพื้นที่เลยครับ จากคลิปนี้เราไม่ได้ปลูกต้นไม้นะครับคลิปนี้ลุงปั่นไม่ได้พามาปลูกต้นไม้แต่พา เดินชมนะครับ อ่านี่แหนแดงที่ลุงเลี้ยงไว้นี่นะครับนี่เป็นกระบะนี้ก็คือลุงเลี้ยงไว้ให้หอยให้ปลาลุงกินนะครับ พอเขาขยายพันธุ์จนเต็มกระบะแล้วลุงก็จะ เอาไป ให้ปลาให้หอยลุงกินนะครับ เขือละครนี่ก็ติดลูกแล้วนะครับนี่ต้นนี้ติดลูกแล้วนี่ มะเขือละครหรือว่ามะเขือพวงหรือว่ามะแข้งครับ ความร่มรื่นสดชื่นเย็นสบายก็นี่แหละครับ ต้นไม้ในช่วงฤดูฝนนี้ก็จะคลึ้มนะครับเดี๋ยวสบายใจ สบายตากันเลยแหละครับ ขาแดงก็ แตกกอแตกน้อยเยอะนะครับผม นี่ก็เป็นมะเขือ นครมะเขือพวงอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ต้นนี้จะอุดมสมบูรณ์กว่าต้นเมื่อกี้เพราะว่าต้นนี้อยู่ ได้โดนรับแดดเต็มๆนะครับนี่ ก็เลยดูสมต้นจะสมบูรณ์กว่าต้นต้นเมื่อกี้นี้หน่อยหนึ่งนะครับต้นเมื่อต้นเมื่อกี้นี้มันอยู่ใต้ต้นหว้านะครับ ก็เลยต้นนี้จะอุดมสมบูรณ์มากมากกว่าต้นเมื่อกี้นี้นิดหนึ่งนะครับทุกคน นี่เป็น ผักปังกับผักแพรวนะครับลุงเอามาชำไว้เพื่อที่จะเตรียมไว้ปลูกนะครับ ขยายพันธุ์นั่นแหละครับก็เอาตัดแต่งเอากิ่งเขามาเสียบๆนะครับผสมดินแล้วก็เอากิ่งเขามาเสียบๆเอาไว้นะเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ มะพร้าวนี่ลุงก็เอามาชำใส่ถุงดำไว้รอที่จะเอาไปปลูกนะครับ เออนี่ไฮไลท์เลยนี่ลุงกำลังเริ่มสะสมแล้วครับนี่ไว้เตรียมไว้นะครับนี่ เดี๋ยววันนี้จะ ไปหาดินมา มาเปลี่ยนดิน เปลี่ยนถุงใหม่นะครับ ผักหวานป่าครับทุกคนนี่มีทั้งหมด หกต้นนะครับ ผักหวานป่าครับนี่แล้วลุงจะ เปลี่ยนถุงให้มันโตขึ้นเพื่อที่จะ ชำเอาไว้นะครับพักเอาไว้เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกกันที่แปลงเกษตรผสมผสานตั้งใจว่า จะสะสมเอาไว้ ให้ได้สักยี่สิบต้นนะครับภายในปีนี้ก่อนที่จะไปปลูกนะครับเสร็จแล้วเราก็โกนไปปลูกทีเดียว ที่ผักหวานป่าครับต้นเล็กๆนี่ ซื้อมาที่สวนเกษตรต้นละสามสิบห้าบาทเลยนะครับนี่ ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ไม่ได้เพาะชำเองนะครับนี่ไปซื้อมาแล้วก็มาเลี้ยงเอาไว้ให้มันโตนะครับ ลุงกะว่าจะเลี้ยงไว้ให้เขาโตสัก สามสิบเซนแล้วค่อยเอาไปปลูกนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องมาเปลี่ยนถุงครับเดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนถุง ให้ถุงเขาใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะรองรับในการให้เขาเลี้ยงเขาให้อยู่ ให้ต้นโตได้นะครับผม ส่วนนี้เป็นน้อยหนานะครับที่ลุงชำเพาะชำน้อยหนาไว้นะครับยังไม่งอกเลย ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่งอกเลยครับนี่ น่าจะงอกยากนิดนึงนะครับแล้วก็น้อยหนาเหมือนกันส่วนขนุนนึงเต็มเลยที่แล้วนะครับต้นขนุน อ๋อมาดูแตงกวากับถั่วฝักยาว โดนหอยทากเล่นงานซะ ร่อยหลอเลยนะครับ มีแต่ดอกยังไม่มีหน่วยนะครับเนาะแตงกวาแต่ถั่วฝักยาวนี่หน่วยหน่วยออกเรื่อยๆนะครับ มันเป็นแตงลูกใหญ่นะครับแตงตำมันก็เลยน่าจะช้าไม่ใช่เหมือนอย่างคราวที่แล้วลุงไปหยิบเอา กาบไอ้เมล็ดพันธุ์มาผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเราทุกคน มันก็เลย ช้าพริกสวนของเราก็โอเคครับได้เก็บรับประทานตลอดนะครับพริกสวนนี่ก็ สวยงามเลยละครับ พาชมสวนครับวันนี้ ขนุนต้นนี้ออกลูกเต็มอีกแล้วครับเนี่ย เต็มเลยครับเนี่ย ลุงตัดทิ้งบ้างแล้วนะครับลุงไม่อยากให้มันติดเยอะเพราะว่าถ้ามันติดเยอะแล้วต้นมันจะโทรมเนาะแล้วลูกก็ไม่โต ลุงก็คัดทิ้งไปหลายนะ ขนุนนี่ ลุงไม่อยากให้เขาติดลูกเยอะเกินนะครับลุงก็คัดทิ้งเขาเยอะอยู่นะครับ แปลงเกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆนี่แหละครับ ชอบแบบไหนรังสรรค์แบบไหนก็ลองรังสรรค์ทำดูเอานะครับ รอยเจ้าตูบเขาลงเล่นแปลงผักลงอะเละเทะหมดแล้วครับนี่ เพราะว่ามันมีหนูเข้ามาเนาะ รอยเขาฟัดเละเทะหมดเลยดิแปลงไอ้นี่ มีแต่รอยตีนสุนัขทั้งนั้นแหละครับนี่ อารมณ์จับ มันก็ตายคราวที่ผักเราก็จะตายนะครับ ห้ามก็ไม่ได้นะครับตอนกลางคืนเขา มันลุยกันตอนกลางคืนนะครับเนาะ ทำไงได้ มะเขือก็กำลังติดลูกเยอะอยู่นะครับหลังจากเราตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งก็ติดดอกออกลูกเยอะตัดแต่งกิ่งแล้วลุงก็ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนน้ำนะครับมะเขือยาวสีม่วง ต้นเก่าลุงก็มาตัดแต่งแล้วก็บำรุงเขา เขาก็ออกดอกออกหน่วยให้เราอีกแล้วนะครับ กระเปาะนี่ก็กำลังติดดอกอีกแล้วครับ ติดดอกออกลูก ครับ ให้เราได้รับประทานเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราดูแลดีเขาก็ อาจจะไม่ดกเหมือนที่เขาปลูกขายนะเพราะว่า ลุงไม่ได้ใส่ปุ๋ยพวกนั้นนะครับเนี่ย ติดลูกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ก็ถือว่าพอกินเลยนะครับถ้าเราปลูกแค่รับประทานภายในครัวเรือนของเรานะครับเนี่ย สิบต้นขึ้นมานี่พอกินเลยนะครับเนี่ย แต่คนเราก็จะกินอะไรซ้ำๆมันก็จะเบื่อนะก็จะสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆมะเขือเปราะนะครับสีขาวเลยดอกเต็มแล้วครับ แค่นี้ก็พอได้ให้เราเก็บรับประทานครับนี่ ถึงมันจะไม่ดกมากเหมือนอย่างที่เขาปลูกขายนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าโอเคเลยละครับ ต้นแคก็ติดแล้วละครับนี่ต้นแคบ้านนี้ติดแล้วเนี่ยไว้ กินดอกกินลูกนะครับกินยอดเขานะครับยอดเขาก็เก็บไป ลวกจิ้มน้ำพริกนะครับดอกเขาก็ลวกจิ้มน้ำพริกบ้าง แกงส้มดอกแคบ้างอะไรเงี้ยแค ลุงเอามาลองทดลองปลูกในกระถางทั้งหมดสามกระถางนะครับแต่ว่าลุงก็จะย้ายให้เขาไปโดนแดดอีกมุมนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะดูแล้วว่าจะย้ายอะไรไปบ้างนะครับ โอ้ใบ สะพูนี่ก็โอเคครับนี่งามปลูกในกระถาง งามเลยครับยอดเขียวปื้อเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ ยางดินธรรมดาอยู่นะครับงาม แล้วก็มาเสียบเพิ่มอีกสองกระถางนะครับ ให้มันได้เยอะๆนะครับ ไว้ห่อกินกับเป็นเมี่ยงปลาเผานะครับ อันนี้มันสงสัยไม่โดนแดดเท่าไหร่นะครับ นี่ใบยี่หร่าหรือกะเพราควายนะครับมีทั้งหมดสองกระถางนะครับเตรียมไว้สองกระถาง โอเคเลยครับ ส่วนพริกต้นนี้โดนเจ้าตูบย่ำตายเลยครับ น่าจะไม่รอดแล้วละครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หามาปลูกใหม่นะ พวกนี้น่าจะโอเคอยู่ครับวันนั้น ต้นนี้เหยียบจะแบนนอนเลยลุงก็จับตังขึ้นมาใหม่นะ ตะไคร้กระโดดจนตูบเล่นงานโอ้มีหอยทากอีกแล้วนี่ ตัวนี้ละกินผักลุงดีนักแลนี่ โยนไปไกลๆเลยครับไม่ให้มันเข้ามาในบ้าน ไม่งั้นแย่เลย นะครับทุกคน ขี้หนูสวนเป็นยังไงบ้างติดดอก โอ้ติดลูกอยู่ครับติดลูกอยู่ที่ขี้หนูสวนลุงนึกว่าฝนตกกระแทกดอกจะร่วงหมดติดลูกอยู่นะครับติดลูกอยู่โอเคโอเคครับ นึกว่าไม่ติดนะครับเพราะว่าฝนกระแทกหนักๆเข้าไปลุงคิดว่า น่าจะกลัวว่าเขาจะไม่ติดลูกเดี๋ยวลุงจะยกไปตั้งไว้ตรงที่มันโดนแดดมีอยู่มุมหนึ่งนะครับ เอาไปให้มันโดนแดดนะตรงนี้มันเป็นร่มไม้เนาะ ไม่ค่อยโดนแดดมันก็เลยไม่โต ไม่ค่อยติดลูกนะครับ ตอนนี้ผักชะอมนี่มันน่าจะสูงเกินหัวแล้วเดี๋ยวลุงก็จะตัดแต่งนะครับวันนี้ เข้าสวนดูแลตัดแต่งกิ่ง ย้ายต้นไม้ไปไว้ตรงที่โดนแดดนะ นี่นะครับ ท่วมหัวแล้วต้องตัดแต่งใหม่ไม่ให้มันสูงไปกว่านี้เดี๋ยวเก็บรับประทานยากนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเก็บรับประทานยาก เกษตรพื้นที่น้อยของเรานี่แหละครับ เราชอบกินอะไรแล้วก็หาพืชผักชนิดนั้นนะครับมาไว้รับประทานนะครับ ง่ายๆเดี๋ยวลุงจะพาไปชมตรงอีกมุมหนึ่งนะครับที่ลุงขยายขึ้นมา ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับนี่ครับ โดนฝนกระแทกตายไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยววันนี้ไปหาดินมาใส่กระถางและปลูกเพิ่มเติมแล้วก็นี่ลุงจะเอาพวกพริก กับต้นแคบ้านนี่เรามาตั้งตรงนี้แหละครับนี่ว่างๆแถวนี้ โล่งๆแถวนี้แหละครับนี่ ตั้งบริเวณนี้เลยครับนี่ เรียงตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันโดนแดด จ่านี่ก็ได้อยู่ประมาณสักสิบกว่ากระถางแล้วครับนี่ ลุงก็จะเริ่มทยอยอันไหนที่มันอยู่ในร่มนะครับ ย้ายของที่โดนร่มออกมาก่อนนะครับ ต้นไม้พืชไม้ที่ว่ามันชอบแดดมาตั้งนี่นะครับเรียงกัน ตั้งได้นะครับมันเป็นกอไผ่เก่านะลุง เขารื้อกอไผ่ออกแล้วก็ตอนนี้ลุง เอาผ้าผ้าใบมาคลุมมัน ไม่ให้มันโดนแดดโดนน้ำมันก็ตายไปเลยครับ ตายไปหมดแล้วกอไผ่ ครับนี่ นี่ก็เป็นเอาเป็นต้นใบเตยผักก้านจองผักขะแยงมาย้ายมาไว้มุมนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใบสะระแหน่ใบยี่หร่า ลุงก็ไอใบ ผักชีฝรั่งนะครับแบบใบสะระแหน่ครับย้ายมานี้ แล้วก็มีต้น นี่ครับนี่ใบแมงลักนี่ต้นแมงลักในลงปลูกเพิ่มเติมเนาะ อ๋อ ต้นหนอนกินครับ พยายามจะแยกนี้ออกจากต้นกะเพรานะครับเพราะต้นกะเพราพันหนอนมาเยอะ ต้นแมงลักเอาไว้สองต้นนะครับนี่เดี๋ยวก็จะเอาดินมาใส่แล้วก็จะ ปลูกอะไรเพิ่มเติมก็รอดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันวันนี้ วันว่างๆวันอาทิตย์วันนี้แหละครับนี่ นี่เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ทุกคนเช้าวันอาทิตย์ลุงปั่นพามารับชมวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ แปลงผักเล็กๆนะครับใครชอบแบบนี้ก็ลองหาพื้นที่ ภายในบริเวณบ้านของเรานะครับ สักมุมหนึ่งก็ได้ทดลองปลูกเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ทุกคน เริ่มจากเล็กๆน้อยๆชอบกินอะไรก็พื้นฐานมาปลูกดูก่อนนะครับ ไว้รับประทานง่ายๆเลยครับ ลุงก็เริ่มจากไม่กี่ต้นละครับค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ขยายไปหลายแล้วครับ ครอบคลุมเกือบทุกผักแล้วนะครับตอนนี้ลุง ปลูกครอบคลุมเกือบทุกผักแล้ว ตอนแรกลุงก็มีพริกกะเพรา มะเขือประมาณนี้แหละครับ ต่อมาก็เพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยนะครับ จนตอนนี้ก็มีหลากหลายเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปลุงปั่นนะครับด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปกันเลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ฝรั่งต้นนี้มันอยู่ใต้ต้น จานนะครับ มันอยู่ใต้ต้นจานเขาก็เลยไม่โตนะครับ ไม่โตแต่เขาก็ยังมีหน่วยให้รับประทานเรื่อยๆทั้งปีนะครับอันนี้ลุงห่อหน่วยฝรั่งเอาไว้นะครับ โอ้พอดีกินแล้วครับนี่พอดีกินแล้วครับนี่ ทุกคนนี่ ลูกอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับนี่ลุงห่อเอาไว้ตั้งแต่ลูกเล็กๆนะครับ เพราะว่ามันเราไม่ได้ใส่ยาอะไรเลยนะครับนี่ ปลอดสารพิษแน่นอนนี่เดี๋ยววันนี้ ตอนกลางวันนะครับ แก้เหนื่อยตอนทำสวนนะครับนี่ผลไม้แก้เหนื่อยแล้วตอนทำสวนแล้วก็เก็บรับประทานนะครับนี่ ของกินเองง่ายๆนี่นะครับนี่ ยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ลุงปั่นพามาชมสวนตอนเช้าๆนะครับ คลิปนี้ลุงปั่นไม่ได้พามาปลูกอะไรเพิ่มเติมนะครับ แค่พาเดินชมสวนภายในบริเวณสวนเล็กๆแปลงเกษตรพื้นที่น้อยนะครับ ของลุงปั่นนะครับ พามาชมตอนเช้าๆนะครับกล้วยก็ยังไม่ทันแก่นะครับกล้วยมีเครือหนึ่งก็ยังไม่ทันแก่ พื้นที่น้อยๆของลุงเนาะกล้วยน้ำว้าลุงก็ปลูกเอาไว้นะครับนี่ลุงปลูกกล้วยน้ำว้าไว้กอหนึ่ง ข้างๆบ่อปลานี่นะครับนี่มีลูกอยู่นะครับติดเครือตกเครืออยู่ เห็นไหมครับทุกคนกล้วย ครับ มันยังไม่ทันแก่นะครับ นี่แต่ ได้หลายหวีอยู่นะครับนี่เห็นว่า แค่นี้ก็หลายหวีอยู่นะครับนี่ นี่ครับกล้วยน้ำว้าปลูกแปลงเล็กๆของลุงอ่ะพยายามปลูกให้หลากหลายนะครับ ลุงส่วนใหญ่ลุงปลูกผักลุงจะพยายามปลูกให้หลากหลายนะครับ จะ ไม่อ่า ปลูกแค่จำกัดนะครับพยายามมีให้หลากหลายมีอย่างละเล็กละน้อยนะครับ พอได้เก็บรับประทานอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันเป็นร่มไม้นะ ก็คือลุงก็จะพยายามอันไหนมันเป็นร่มเกินไปลุงก็พยายามย้ายออกไปอยู่ในพื้นที่ที่ว่ามันเป็นแสงแดดอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับเช้านี้ลุงปั่นต้องขอบคุณเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไม่ทันได้กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมนะครับก็กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิปดู เพลินๆสบายใจสบายใจนะครับ ดูไปเรื่อยๆไม่ต้องเครียดนะครับคลิปลุงปั่นดูให้สบายใจดูให้มีความสุขนะครับเพราะส่วนใหญ่อยู่กับต้นไม้พืชผักนะครับ วัดวาอารามสถานที่ท่องเที่ยวอะไรดูแล้วสบายใจสบายใจประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงปั่นต้องขอลาเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับไปก่อนแล้วค่อยพบกันในคลิปต่อไปลุงจะพาไปดูอะไรรับชมอะไรก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากลุงปั่นไปทุกคลิปทุกคลิปเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกๆคนเลยนะครับ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆครับ ปลูกผักไว้กินเองนะครับ แล้วกินผักที่เราปลูกเอง สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอน